เจริญพรผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ คุยกันเรื่องปฏิจจสมุปบาท ที่ไม่มี ผู้เกิดแล้วก็ไม่มีผู้ตายนะ มีผู้ทูลถามพระเจ้าว่าชรามรณะเป็นของใครพระเจ้าข้านะ พระเจ้า ส่ง ตรัสตอบว่าตั้งคำถามผิดนะ คือมันไม่ได้มีไม่ได้มีใครตายนะ คือท่านกดที่ตา ถามพระสารีบุตรเนี่ย ชรามรณะนี่บุคคลทำเองใช่ไหมบุคคลอื่นทำใช่ไหมเห็นไหม พระพุทธก็ตอบว่าไม่ใช่นะ ความความแก่ความตายเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่บุคคลทำเองหรือบุคคลอื่นทำคือไม่ได้เป็นของใครนะ แต่ ว่ามาจาก ตัวการเกิดเห็นไหมตัวการเกิด แล้วก็ก็มีผู้ทูลถามพระเจ้านะชาติในการเกิดเป็นของใครพระเจ้าข้าแล้วตั้งคำถามผิดใช่ไหม มันมันไม่ได้มีใครเกิดนะ ต้องต้องเข้าใจอย่างนี้ซะก่อน ภาษาลิบุตรตอบไปแล้ว ชาติการเกิดก็ไม่ใช่บุคคลทำเองไม่ใช่บุคคลอื่นทำใช่ไหม นี่คือความลึกซึ้งของปฏิจจสมุปบาทที่มองต่างมุมจากเรื่องอื่นๆแล้วกัน และการเกิดเป็นยังไงนะ การเกิดมันคือการเกิดของขันธ์นะของขันธ์ อย่างของรูปขันธ์ใช่ไหมรูปขันธ์รูปขันธ์ก็มีหลายแบบนะตอนนี้ก็มีรูปม้า มีรูปกระรอกมีรูปนกใช่ไหมนี่การเกิดของรูปขันธ์ของเวทนาขันธ์ อยู่ในอากาศเย็นๆเกิดสุขเวทนาขันธ์ ฉันอาหารแต่แล้วก็เกิดสุขเวทนาขันธ์อย่างนี้ แถวนี้ก็มีเนี่ยม้าก็กินหญ้ากินแอปเปิ้ล มันก็เกิดของเวทนาขันธ์นกกินหนอน นกก็ร้องเพลงกันกระรอกก็วิ่ง ไล่ จีบกันบ้างสองตัว ผ่านหน้ากุฏิทุกวันนะ การเกิดของเวทนาขันธ์ การเกิดของสัญญาขันธ์ใช่ไหม จำได้ ต้นเชอรี่นี่ต้นแอปเปิ้ลนี่เม็ดกุหลาบป่าอะไร การเกิดของสังขารขันธ์การเกิดของวิญญาณขันธ์นะ และก็การเกิดของอายตนะ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ ของสัตว์ในนิกายนั้นๆเห็นไหมอย่างม้านี่ก็จะมีตาอีกแบบนึงนะไม่เหมือนตาหลวงพ่อนะ หูก็ไม่เหมือนนะ ตาหูหูม้าก็จะแหลมๆหน่อยว่าไว้ฟังเสียง หูกระต่ายก็ยาวหน่อยนะ เมื่อเช้าไปเลยไปก็เจอกระต่าย หูต้องยาวหน่อยเพราะไว้ฟังเสียงไว้หนี การเกิดของอายตนะที่ต่างกันไปนะตาหูจมูกลิ้น กายใจไหม นี่คือการเกิด ของขันธ์กับอายตนะนี่ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่คนหรือสัตว์เกิด และไม่ใช่เทวดาเกิดนะ การเกิดเป็นเทพในหมู่เทพคนธรรพ์ในหมู่คนธรรพ์ยักษ์ในหมู่ยักษ์ภูตในหมู่ภูต มนุษย์ในหมู่มนุษย์ สัตว์สี่เท้าม้า กระรอกหมาแมวแถวนี้นะ สัตว์ มีปีกในหมู่สัตว์มีปีกเนี่ยมีนก หลายสายพันธุ์นะมีหงส์มีห่านมีเป็ด มีนกมีกาเมื่อเช้าเดินไปก็จะเจอพวก เป็นแค่ตระกูลนกกระสานะ แล้วก็การเกิดเป็นสัตว์เลื้อยคลานหมู่สัตว์เลื้อยคลานนะแถวนี้ก็ยังพอมีบ้าง มีน้อยนะพวกจิ้งเหลนเล็กๆอะไรเงี้ย แต่ถ้าแถวเอเชียก็จะมีตะกรวดอะไรอย่างนี้นะ กบก็ยังมีนะสัตว์เลื้อยคลานก็ยังมีกบใช่ไหม เนี่ยการเกิด ของของขันธ์กับอายตนะ ของสัตว์ในนิกายต่างๆนะ นี่ การเกิดได้เกิดจากอะไรการเป็นของใครพระเจ้าข้าก็ไม่ใช่ว่ามาจากตัวภพเนี่ย ต้องเข้าใจให้ละเอียดภพมีการก่อกรรมเป็นลักษณะนะ พระเจ้าตรัสกายนี้ไม่ใช่ของพวกเธอไม่ใช่ของใครอื่นนะ ไม่ใช่ของหลวงพ่อนะ ไม่ใช่ของม้าของแมว เพราะไปก่อกรรมอย่างนั้นมาอย่างเช่นเอาหน้าหลวงพ่อนี้ ถ้ายิ้มก็แปลว่าก่อกรรมดีใช่ไหม ถ้าหน้า อะไรเครียดๆกันนะก็ไปก่อกรรมไม่ดี คิดอะไรกังวลกังวลก็หน้าเครียดรูปขันธ์ก็จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ไม่ใช่หลวงพ่อไปเกิดที่นอร์เวย์ นี่เดินทางวันเดียวสี่ประเทศนะออกจากนอร์เวย์มาสวีเดนเข้าสวิตแล้วเข้าเยอรมัน ถ้ามีถามว่ามีหลวงพ่ออำนาจไปเกิดที่ไหนบ้าง เกิดรูปขันธ์ที่นอร์เวย์ใช่หลวงพ่ออำนาจไหมไปคุยกับคนนอร์เวย์ ช่วยเหลือเขา มีสามีนอนติดเตียงมีเมตเมตตาก็เกิดไหมก็เกิดสุขเวทนาขันธ์ หน้าตาสดใสไปตากแดด ที่ที่เกาะที่นอร์เวย์ร้อนเผานะก็เกิดรูปขันธ์เกิดเวทนาขันธ์ อีกแบบหนึ่งใช่ไหมที่จะให้หลวงพ่อเกิดตายไหมนะที่นอร์เวย์ นะข้ามมาสวีเดนใช่ไหมมาประชุมเรื่องสันติภาพไปแล้วแต่ ใช่หลวงพ่ออำนาจเกิดที่สวีเดนไหม มันจะเป็นรูปที่หลวงพ่ออำนาจที่สวีเดนไหมเวทนาความจำ ความคิดวิญญาณแล้วก็ข้ามมาสวิต ข้ามมาสวิตแล้วก็ข้ามมาเยอรมันมีหลวงพ่อเกิดที่ไหนบ้างอะสี่ประเทศวันเดียว ไม่มีหรอกนะรูปขันธ์มันก็ ถ้าพูดแบบหลักวิทยาศาสตร์เซลล์มันก็เกิดตายทั้งวัน เวทนามันก็เกิดดับทั้งวัน ความจำก็เกิดดับทั้งวัน มาขึ้นเครื่องที่ออสโลก็จำออสโล มาลงที่สต็อกโฮล์มก็จำสต็อกโฮล์ม มาลงที่ ซูริกก็จำซูริก แต่คิดเรื่องซูริกมาต่อที่เยอรมัน เห็นไหมมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยความจำความคิดมันก็เกิดดับเกิดดับ วิญวิญญาณตาเห็นรูปที่นอร์เวย์ก็ดับไป ตาเห็นรูปที่สวีเดนก็ดับไปตามเห็นรูปที่สวิตก็ดับไปอีก พูดถึงวิญญาณนะจักขุวิญญาณตอนนี้ที่เยอรมันก็ดับดับดับ ใช่ไหมแต่ถ้าไปก่อกรรมทางใดทางหนึ่งนะมันก็จะเกิดสุขทุกข์เวทนานะ เช่นก่อกรรมเมตตาแล้วกันนะไปช่วยคนที่นอร์เวย์ ก็เกิดสุขเวทนาไหมเนี่ยเกิดไหมเนี่ยก่อกรรม ภพทำให้เกิดชาติแล้วใช่หลวงพ่ออำนาจเกิดสุขเวทนาไหมล่ะ ก็เกิดจากตัวเมตตาอย่างนี้เป็นต้นนะกรุณาหรือมุทิตายินดีด้วย ที่เขาช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ คนไทยที่นอร์เวย์ช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็มุทิตาก็เกิดไหมเกิดสุขเวทนา เนี่ยก่อกรรมที่เป็นกุศลนะ ถ้ากุศลนะ นะมี สามีคนไทย กินเหล้าเสพยาเสพติด โกรธด่า อกุศลนะ โกรธมันก็เกิดอะไรเกิดหน้าตาเศร้าหมองนะสามีฝรั่งแล้วก็หน้าตาเศร้าหมองเกิดทุกขเวทนา จำไม่ดีคิดไม่ดีรับรู้ไม่ดี นี่สามีคนนั้นมาด่าผู้หญิงไทยที่เป็นภรรยาเห็นไหม ผู้หญิงไทยนั้นถ้าไม่ไปรับมานะจะจะไม่ทุกข์นะเพราะเขาไม่ได้ทำผู้หญิงไทยคนนั้นไม่ได้ทำกรรมนะ เดี๋ยวนี้มันไปถูกกระตุ้นจากภายนอกไงก็เลยไปโกรธเขาตอบ พอไปโกรธก็เกิดไหมเกิด เมื่อวานก็มาร้องไห้ให้หลวงพ่อฟังใช่ไหมหน้าตาเศร้าหมองเกิดทุกขเวทนาเกิดจำว่าสามีด่า คิดว่าสามีด่าวิญญาณรับรู้นะอันนี้ไปไปก่อกรรมตอบสนองขึ้นมานะเรียกกรรมสัมพันธ์นะ แต่ก็ไม่ใช่ไม่ใช่ใครเกิดนะมันเกิดจากการก่อกรรม นี่พระเจ้าก็ตรัสนะถึงเขาโกรธเธอแต่เธอไม่โกรธเขา มันไม่รับเอากรรมนั้นมาไงมันก็ไปตกนรกได้ไงทีเนี้ย หน้าตามันก็ไม่เศร้าหมองอย่างที่ผู้ชาย นอร์เวย์นะบอกกับผู้หญิงไทย บอกฉันทำชั่วฉันต้องทุกข์สิเธอไม่ได้ทำชั่วเธอจะทุกข์ทำอะไรล่ะเห็นไหม ถ้าฉลาดนะเนี่ยเขาเขาโกรธเขาไปก่อกรรมชั่ว เขาทุกข์เราไม่ต้องไปทุกข์ตามเขาเนาะเขาจะจะไปโกรธเขาตอบนะ นี่จะฉลาดนะว่าเออ ให้การเกิดมันไม่ใช่เราเกิดไม่ใช่เขาเกิด อย่างหลวงพ่อภาวนาเนี่ย หาเราเจอไหมหาหลวงพ่ออำนาจเจอไหมในร่างกาย ผมใช่หลวงพ่ออำนาจไหม ขนคิ้วขนตาเล็บนี่ใช่หลวงพ่ออำนาจไหม ฟันหนังเนื้อกระดูกหัวกะโหลกใช่หลวงพ่ออำนาจไหมทุกส่วนแหละ อุจจาระปัสสาวะทุกเช้าเนี่ย ใช่หลวงพ่ออำนาจไหม หูกระทบเสียงระฆังวัดเนี่ย เกิดเวทนาจากเสียงใช่หลวงพ่ออำนาจไหม ความจำเสียงระฆังใช่หลวงพ่ออำนาจไหม มีความคิดถึงเสียงระฆัง ใช่หลวงพ่ออำนาจไหมโสตวิญญาณ ใช่หลวงพ่ออำนาจไหมการเกิดของขันธ์ห้าตกลงเป็นของใคร ใช่หลวงพ่ออำนาจมีหลวงพ่ออำนาจอยู่ในโลกนี้ไหม มีเราอยู่ในโลกนี้ส่วนไหนเรียกว่าเราที่เรียกว่าเราเกิดเออเราหาให้เจอสิ แต่ถ้าไปโกรธเสียงระฆังแล้วกันนะ ก็เกิดนะก็เกิดทุกขเวทนาขันธ์แต่ใช่เราเกิดไหมล่ะ ใช่หลวงพ่อเกิดไหมเห็นไหมมันหาไม่เจอนะ เนี่ยนี่คำตอบพระเจ้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะ เรียนกันแล้วเรื่อง ปฏิบัติทำให้ไม่เกิดได้อย่างไรนะจริง มันไม่ได้มีเราเกิดตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะถึงจะ ส่วนว่ามีคนเดินมาตรงนี้แล้วกันนะ โกรธแอปเปิลแล้วกันนะใครมาขโมยแอปเปิลไปนะ ก่อกรรมโกรธมันก็เกิดอะไรเกิดทุกขเวทนาขันธ์แล้วใช่เขาใช่เขาเกิดไหม ไม่ใช่มันเกิดจากความโกรธต่างหากถึงได้เกิดทุกขเวทนาขันธ์ ที่ไหนๆในโลกก็เหมือนกันนะ ที่รัสเซียไม่ใช่คนเกิดนะไม่ใช่คนรัสเซียโกรธ <laughs> ถ้าโกรธมันก็เกิดทุกขเวทนาขันธ์หรือถ้าคนอเมริกาโกรธคนรัสเซีย โกรธแล้วก็เกิดทุกขเวทนาขันธ์แต่ก็ไม่ใช่คนอเมริกาเกิดนะ แต่คนจีนโกรธคนรัสเซียอีกโกรธคนอเมริกาอีกอย่างนี้ ไม่ใช่คนจีนเกิดนะแต่ความโกรธทำให้เกิดทุกขเวทนาเห็นไหม แต่ลงไม่มีคนจีนเกิดไม่มีคนอเมริกาเกิดไม่มีคนรัสเซียเกิด การเรียนปฏิจจสมุปบาทเนี่ยปัญหา สงครามพวกนี้มันจะยุติภายในก่อนนะเรียกถึงสันติด้วยใจเห็นไหมเพราะมันไม่ได้มีคนจีนที่จะไปโกรธเขา ไม่มีคนอเมริกาแล้วก็ไม่มีคนรัสเซียนะ ที่หลวงพ่อไปประชุมมาที่ สวีเดนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่เข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทนะบางคนก็จะมา แสดงกิริยาก้าวร้าวด่าคนรัสเซียด่าคนอเมริกา ด่าคนจีนอย่างนี้นะเห็นไหมอันนี้มันไม่ได้สร้างสันติภาพ เพราะมันไม่ได้เข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาทนึกว่ามีมีคน มีคนรัสเซียอยู่จริงคนจีนคนอเมริกาอยู่จริงไม่มีหรอกนะ แต่ก็ไม่มีเราอยู่จริงนะ ที่ที่ที่เกิดเห็นไหม นี่แหละนี่คือคำตอบของปฏิจจสมุปบาทที่ว่าการเกิดเป็นของใครพระเจ้าข้าไม่มีใครเกิด <laughs> เกิดมาจากการก่อกรรม คือตัวภพภพมีการก่อกรรมเป็นลักษณะปรากฏเป็นกุศล อกุศลนะ นี่เป็นต้นนะอย่างนี้นี่ก็เรียกอัพยากฤตนะ คือกลางๆไม่ดีไม่ชั่วนะ ก็เป็นอัพยากฤตธรรมอย่างนี้ ยกมือถ้าไปตบเขาอย่างนี้ก็เป็นอกุศลอกุศลกรรม แต่ถ้ายกมือเก็บแอปเปิลไปให้เขา ก็เป็นกุศลกรรมแต่ยกมือเฉยๆล่ะ กระพริบตาเฉยๆล่ะ ขยับปากเฉยๆ <laughs> เราไม่ได้มีเจตนาจะไปพูดชั่วหรือจะไป หลงว่าเราทำความดีแล้วกันนะมันก็เป็นแค่อัพยากฤตนี่ไงใช่ไหม นั้นไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า ไม่มีเราเกิดแล้วก็ไม่ทำอะไรนะมันก็ทำแต่มันไม่ได้ไปยึดนะที่หลวงพ่อแสดงธรรมนี่ขยับมือนี่ใช่ไหม มันก็เป็นแค่กิริยาหรืออัพยากฤตนะไม่ไม่ไม่ได้แล้วก็ เรียกว่าเนี่ยมันก็มีรูปขันธ์มันก็มี แต่ไม่ใช่ไม่ใช่มีตัวตนเป็นของหลวงพ่ออำนาจนะมันก็เป็นธาตุสี่ใช่ไหมมีแต่ไม่มีตัวตนนะ เวทนาขันธ์ก็มีนะ ได้ยินเสียงระฆังอากาศเย็นๆตอนเช้า เวทนาขันธ์ก็มีแต่ไม่มีตัวตนเพราะมันเกิดจากผัสสะหกทาง สัญญาขันธ์ก็มีไหมมีจำได้นะเรียกว่าแอปเปิล ตามที่เขาสมมุติกัน แต่ว่า มีแต่ไม่มีตัวตนนะเพราะมันเกิดจากผัสสะก็ต้องจำ สังขารขันธ์ก็คิดเรื่องแอปเปิลเห็นไหม ก็มีนะไม่ใช่ไม่คิดนะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่มันไม่ได้มีตัวตนเพราะมันเกิดจากผัสสะแล้วก็จำแล้วก็มาคิด วิญญาณขันธ์มีไหมมีแต่ไม่มีตัวตน เกิดจากหูกระทบเสียงนี้ นี่การเกิดเป็นของใครละขันธ์นะไม่มีใครเกิด ไม่มีใครเกิดถ้าเห็นอย่างนี้นะ มันก็ไม่ไปก่อ ไอ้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 ภพ ที่จะทำให้เกิดชาติบนสวรรค์นรกนี่ไงมันก็รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วเห็นไหม กิจที่ควรทำก็ทำจบแล้ว กิจอื่นยิ่งกว่านี้ก็ไม่มีก็คือไม่ใช่เราเกิดหาเราไม่เจอ ผู้ปฏิบัติทุกท่านก็ลองหาดูว่าหาเราเจอไหมเวลานั่งภาวนา หาที่อะไรเรียกว่าเรา รูปขันธ์ใช่เราไหมที่พระเจ้าตรัสกายนี้ไม่ใช่ของพวกเธอไม่ใช่ของใครอื่นอย่างนี้นะ เวทนาขันธ์ใช่เราไหม สัญญาขันธ์ใช่เราไหม สังขารขันธ์จนถึงวิญญาณขันธ์ได้ยินเสียงะระฆังใช่เราไหม จะได้พบคำตอบที่ถูกต้อง ที่เป็นแก่นพระพุทธศาสนานะ ในงานที่สวีเดนก็มีฝรั่งขึ้นมาพูดถามเลยว่าศาสนาพุทธจะช่วยโลกให้มีสันติภาพได้อย่างไร ถ้าเข้าใจอย่างนี้นะมันจะเกิดสันติภาพนะพวกเราทุกคนก็จะสามารถ แบ่งปันความรู้ความเข้าใจเนี่ยให้เป็นประโยชน์สุขต่อมนุษยชาติได้นะ ก็ขออวยพรให้พวกเราปฏิบัติธรรมให้เข้าใจเรื่อง ปฏิจจสมุปบาทแล้วก็เห็นว่าไม่ได้มีเราเกิดอยู่ตรงนี้แล้วก็ไม่ได้มีเราตายนะ ก็จะได้ ถึงแก่นพุทธศาสนา ทำให้ถึงมรรคผลนิพพานด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ